กันตรงๆล่ะ เธอแอบคิด
สวัสดีครับจะเจอหน้าผมอย่างนี้นะครับ วี เจ วินอัครรัตน์ชัวศิริสกุลนะครับแน่นอนฮะวันนี้เนี่ยวินมีมิวสิกวิดีโอฮอตๆมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่บ้านเลยทีเดียวฮะวินพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวประทุมธานีนะครับมาชมเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงกันเองของ Gun เดอะสตาร์ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย Gun เดอะสตาร์ครับเขาไม่ได้ร้องแค่คนเดียวฮะเขาได้แก้มเดอะสตาร์มา featuring ด้วยครับเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับจะเป็นอย่างไรตามวินไปชมกันครับ
บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหม จะมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้อีกนิดนะ ชิดกันได้อีกหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมชาว StarClub นะคะ วันนี้อาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมพิธีกรดูหน้าแปลกไป จริงๆเราไม่ใช่ค่ะพิธีกรเราอู้แล้วก็
ไม่ใช่ครับไม่ใช่วันนี้เรามาถ่าย
ไม่มี
MV เพลงอะไรครับแก้มครับ
เพลงกันเองของน้อง Gun เดอะสตาร์ที่แก้ม featuring ด้วย
sample ไปก่อนเลยดีกว่า
รักได้แน่นะอ่ะคุณช่วยบอก
เจ๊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 
อย่าลวงอย่าหลอกให้ฉันดีใจ
เฮ้ย
หากฉันยืนรักไป
ว้าว
คุณต้องรับไว้นะคุณ เนี่ยประมาณนี้
โอ้ประมาณนี้ character เป็นไงครับใน MV นะครับ
ก็เป็นพี่สาวของนางเอกนะคะ แต่เป็นพี่สาวคนละพ่อกัน
อืม
เพราะว่าต้องดูจากสีผิวแล้วดูหน้าตาเราไม่เหมือนละ
พี่สาวคนละพ่อคือ
ก็คือเป็นเจ๊อะคอยแบบว่าเฮ้ยอย่ามายุ่งกับน้องฉันนะอย่ามายุ่งกับน้องฉันนะอะไรอย่างงี้คือกันน่ะ
ครับ
จะมาจีบ
อื
น้องเราในเรื่องจะต้องแบบกีดกันเพราะว่าเราไม่เชื่อว่าเอ้ไอ้นี่ดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังจะเป็นยังไง
ม อืม ครับ
happy หรือเปล่าก็ต้องรอดู
อาจารย์
เราจะ happy ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ร่วมงานกับ Gun เดอะสตาร์เนี่ยเพลงนี้ MV ตัวนี้ตัวแรก
เป็นคนจริงจังกับการทำงานมากค่ะ แล้วก็เป็นเด็กที่
ครับ
alert อยู่ตลอดเวลา
อืม
เสื้อผ้าจะดีใจมากถ้าเขาได้ใส่สีแสบๆ เจ็บๆ คันๆ ของเขานะคะ
ครับ
ดูจากรองเท้าสีเหลืองของเขาและแก้มในวันนี้เองก็ตามสีเขียว
ซีนต่อไปนี่เราจะเข้าซีนอะไรครับ
เดี๋ยวซีนต่อไปที่จะเข้าก็เป็นตลาด
โอเคสุดท้ายนี้ครับให้แก้มฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากนะคะสำหรับ MV ของน้อง Gun ตัวนี้นะคะ แล้วก็อัลบั้มของน้อง Gun เดอะสตาร์ด้วยนะคะ เป็นเพลงทุกเพลงในอัลบั้มเนี่ยแบบโอ้เลิศจริง ๆนะคะ ถ้าไม่ซื้อก็เสียเสียดายแน่นอนขอบอก แล้วก็ฝากผลงานของแก้มด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลหรือว่าเพลงละครต่างๆ ในตอนนี้นะคะ โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์สองแปด
ครับเดี๋ยว
ศูนย์ศูนย์สองแปด
เพลงนี้นะครับกดได้ฮะดอกจันหนึ่งสองสามตามด้วยรหัสสองสามหนึ่งศูนย์แล้วลืมโทรออกด้วยนะครับ
ทำไมพูดชัดกว่าของเรา ของเราอะไร
อ๋อส่งแก้มนะครับซิงเกิลหนึ่งแก้มเนี่ยดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองแปดแล้วโทรออกด้วยนะครับ
น่ารักที่สุด โอเควินผ่าน
โอเคครับตอนนี้ขอบคุณแก้มมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รักได้แน่นะอ่ะคุณช่วยบอก อย่าลงอย่าหลอกให้ฉันดีใจนะ หากฉันยืนรักไป คุณต้องรับไว้นะคุณ
และตอนนี้นะครับวินอยู่กับเจ้าของเพลงกันเองครับกับ Gun เดอะสตาร์ครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมมันเหมือนแบบกลับเหมือนแบบกลับบ้านเลยนะจำลองฉาก
โอ้โห ใช่ครับบรรยากาศแบบว่าคือใฝ่ฝันจะจะแบบมีบรรยากาศนี้มานานแล้วในมิวสิกวิดีโอครับ
นะ ครับ
ก็คือเป็นบรรยากาศท้องทุ่งครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็แบบมีปั่นจักรยานอะไรอย่างนี้เป็นแบบชนบทืชาวบ้านชาวบ้านครับผม
อ ม พูดถึงเนื้อหาของเพลงบ้างครับเป็นยังไงครับเพลงนี้
อ่า ชื่อเพลงกันเองเนี่ยเป็นเป็นเป็นเพลงที่ต้องบอกว่า
ครับ
เหมือนกับชาวบ้านชาวบ้านครับ
อืม
เราเนี่ยกันเองอยู่แล้ว
กันเองกันเองแบบชิวๆใจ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 
ใช่กันเองอะครับชิวๆใจๆใช่ครับผม
แล้วพูดถึง part การร้องบ้างครับ
ชอบกับเพลงนี้มากๆเพราะว่าเพราะว่าการเปลี่ยนสไตล์การร้องเลยคือจากจากร้องนุ่มๆเนี่ยก็คือร้องมันแบบว่ากวนแบบว่าทะเล้นทะเล้นเลยครับ
อืมครับ อ่ะพูดกันมาขนาดนี้นะ sample สักนิดนึงได้ไหมครับ
เรากันเองอยู่แล้ว
จ้าจ้า
โชว์เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด
อืม
คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด
โอ้ จ้า
บอกมาเถอะเธอคิดยังไง ประมาณนี้ครับ
โอ้แล้วรู้สึกไงบ้างที่ได้พี่แก้มมา featuring ในเพลงนี้
โอ้ดีใจมากครับ เราก็ กันเองจริงๆกับพี่แก้มเพราะว่าพี่แก้มเนี่ยเราเราสนิทกันมาตั้งแต่ที่บ้านเดอะสตาร์แล้ว
ครับ พูดอะไรถึงน้องนางเอกหน่อยครับ
ก็น้องนาวคือเป็นคนเป็นคนน่ารักแล้วก็แล้วก็ตั้งใจทำงานมากครับเก่งเก่งครับผม
ครับ เพลงนี้เด็ดที่มีท่าเต้นใช่ไหมกันครับ
อ่าใช่ครับ
กันสอนวินเต้นหน่อยได้ไหมครับเออ
เรากันเองอยู่แล้ว
เรากัน ตึงตึงตึงอ๋อ
อ่า
โอเคครับสุดท้ายนี้ให้กันฝากผลงานหน่อยครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงกันเองครับต้องบอกว่าเป็นเพลงเร็วเพลงแรกด้วยที่กันได้ร้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีพี่แก้มครับ
ถูกครับ ครับ
มาร่วม featuring ด้วยในเพลงนี้นะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเดี่ยวของกันด้วย
โอ้
ก็ฝากด้วยครับสำหรับเพลงนี้นะครับกันเองครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์ครับ
และตอนนี้นะครับวินก็อยู่กับนางเอก MV ของ Gun เดอะสตาร์กับเพลงกันเองครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวให้เพื่อนๆชาว StarClub หน่อยครับ
สวัสดีค่ะที่สานาสอนศึกนาวค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้ร่วมงานกับ Gun เดอะสตาร์ครับ
ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบว่า ติดตามพี่เขามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงพี่เขาเพราะด้วยค่ะชอบ
ครับ นะ ตื่น
น่ารัก
ในเนื้อเรื่องของ MV เนี่ย character เราเป็นยังไงครับผู้หญิงแก่นๆหรือยังไงครับ
มันก็ไม่แก่นนะ มันก็แบบเขินๆอายๆแบบเขามาจีบเราแล้วก็แบบเล่นตัวนิดนึงแต่เราก็ชอบเขา
เอ้ยจริงเหรอได้ร่วมงานกับพี่แก้มเดอะสตาร์รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โห พี่แก้มเป็นคนที่ใส่ดีและน่ารักมากๆเฮฮาตลอดทั้งวันเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้น้องนาวเนี่ยฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะ ขอฝาก MV ของพี่ Gun นะคะ featuring ด้วยพี่แก้มนะคะ เพลงกันเองค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ เพลงที่สนุกสนานมาก ๆ ค่ะ คุณต้องรับไว้นะคุณ
และทั้งหมดนี้นะครับคือเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงกันเองของ Gun เดอะสตาร์ครับเพลงนี้เนี่ยได้แก้มเดอะสตาร์มา featuring ด้วยนะฮะพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับอัลบั้มเดี่ยวของ Gun เดอะสตาร์แล้วถ้าเกิดอดใจรอไม่ไหวนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับกดดอกจันหนึ่งสองสามตามด้วยรหัสสองสามหนึ่งศูนย์แล้วอย่าลืมโทรออกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
กล้วยยี่สิบบาทกล้วยกล้วย
หมดหน้าที่ของวีลงแล้วครับตรงนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปไหน